สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่จะมาส่งคอหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ คอหมูย่างนุ่มๆอร่อยๆค่ะ อย่างแรกเลยก็จะใส่คอหมูย่างลงในชามผสม ตามด้วยกระเทียมบดพริกไทยขาวป่น น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดนะคะ ซอสน้ำมันหอย ซอสปรุงรสนะคะ และก็ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนวดส่วนผสมให้น้ำตาลละลายดีประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำหมูของเราไปแช่ในตู้เย็นหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากหมักไว้ สิบห้า นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ย่างด้านละ สิบ นาทีนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เราก็ย่างด้านละ สิบ นาทีนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับด้านย่างอีก สิบ นาทีนะคะทุกคน นี่สีหมูสีสันหมูคอหมูย่างของเราก็สวยงามอย่างนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะสไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ นี่ฟันขโมงเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็จะจิ้มด้วย